สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้ก็วันที่ 28 กุมภาพันธ์ครับเป็นสิ้นเดือนพอดีเนาะก็มีปัญหาระดับชาติของทุเรียนเนาะช่วงนี้ก็รัดใบอ่อนมาแบบนี้ใช่ไหมครับคือรัดใบอ่อนมามันเป็นเรื่องปกติของทุเรียนเนาะ คือมันจะรัดใบอ่อนมาในช่วงประมาณนี้นะครับลูกประมาณนี้เท่าข้างหลังเนี่ยก็มันเป็นเรื่องปกติครับของทุเรียนถึงรอบใบมันแล้วก็มีฝนมาเนาะฝนก็มีไนโตรเจนมาฝนตกติดต่อกันประมาณ 3-4 วันเนาะก็ทำให้มันรัดใบอ่อนออกมา อย่างเช่นสวนนี้เนี่ยก็รัดใบอ่อนออกมาทั้งสวนนะครับสวนนี้อยู่ที่จันทบุรีนะลืมบอกไปเป็นสวน ลูกค้าของเราเองที่ใช้มา 2 ปีเต็มนะครับก็ช่วงนี้เนี่ยเมื่อ 2 วันที่ผ่านมานะครับให้ฉีดพ่นเจ้าตัวดูเท่ไปนะครับฉีดพ่นดูเท่ทั้งสวนเลยฉีดอัดเข้าไปครับ ก็ดูเท่เนี่ยฉีดไปแล้วเนี่ยพืชมันจะจับกินได้เลยใบมันจะจับกินได้เลยแล้วก็ลูกเนี่ยมันจะจับกินได้เลยนะครับทำให้ ได้รับอาหารโดยตรงเนาะมันก็จะทำให้ลูกทุเรียนเนี่ยมันร่วงยากในช่วงนี้นะครับก็ผมเคยถ่ายคลิปให้พี่ๆดูในหลายๆคลิปครับดูที่เนี่ยมันฉีดได้จนถึงเก็บผลผลิตนะครับลูกประมาณนี้นะฮะต้นนี้เนี่ยอย่างที่พี่ๆเห็นอยู่นะมีประมาณ3รุ่นที่ผมมองมีรุ่นหัวดอกมีรุ่นที่เป็นดอกเป็นมะเขือพวงอยู่นะแล้วก็รุ่นลูกเท่ากระป๋องนมใหญ่กว่ากำปั้นเนี่ยนะครับก็ส่วนมากส่วนนี้ก็จะเป็นรุ่นนี้กันนะครับ วิธีการแก้ปัญหาของเราส่วนนี้ก็คือทางลูกเนี่ยนะครับเราฉีดเจ้าตัวดูที่นะครับบวกแคลเซียมบอรอนแล้วก็มียาป้องกันแมลงไปแค่นี้ครับแล้วก็ทางใบที่วันนี้ฉีดอยู่เนี่ย พี่เขาฉีดตัวแมกนีเซียมไปนะครับทางใบฉีดพ่นทางใบนะครับแมกนีเซียมก็จะไปช่วยให้ใบเขาเข้มไวแก่ไวนะครับก็ช่วยได้ดีครับเมื่อใบมันแก่ไวเนี่ย มันถึงไม่แย่งอาหารลูกเนาะที่มันร่วงเนี่ยเพราะว่าใบเนี่ยมันแย่งอาหารลูกถ้าเราเติมอาหารให้มันเต็มที่เติมอาหารให้มันเพียงพอนะครับมันก็อยู่ได้ไม่ร่วงแน่นอนครับแล้วก็สังเกตดูใบเก่าเราดีด้วยนะครับแล้วก็ลืมบอกไปทางดินเนี่ยเมื่อประมาณ 5-6 วันก่อนนะครับเราให้ปุ๋ยตัว8 24 24 ไปเนาะก็จะช่วยได้พอประมาณนะครับตัว8 24 ก็ช่วงนี้ก็ไปช่วยสร้างเมล็ดนะให้ลูกเขาแล้วก็ช่วย ทำให้ใบเขาแก่ไวด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวพาเดินดูหลายๆต้นปะ นี่ครับให้พี่ๆดูต้นนี้ก็รัดทั้งต้นนะลืมถ่ายใบให้ดูเมื่อกี้นะต้นนี้ก็รัดทั้งต้นตอนนี้ก็ยังอยู่ดีครับยังไม่ร่วงนะครับผมว่าไม่ร่วงแน่นอนเพราะว่าใบเก่าดีแล้วก็เราเติมอาหารให้เขาทันท่วงทีนะครับทำให้เขาร่วงยากแน่นอนถ้าฉีดพ่นเจ้าตัวดูที่แล้วก็บางทีเราต้องฉีดแม็กด้วยเนาะผมก็จะไม่ขอพูดถึงเรื่องว่าตอนนี้เนี่ยเขาฉีดอะไรกันอยู่เนาะในหลายๆสวนก็หลากหลายสูตรครับก็ชอบสูตรไหนก็ใช้สูตรนั้นนะครับยังไงก็ลองดูสูตรนี้กันบ้างครับใช้ดูที่ฉีดพ่นนะถ้า เป็นไปได้ก็ให้ฉีดพ่นทั้งใบทั้งลูกก็ให้อาหารทั้งใบทั้งลูกเลยนะครับไปพาดูอีกประมาณหลายๆต้นหน่อยนะครับ อาจจะไม่หลายต้นก็ได้เพราะว่าร้อนจัดร้อนมากวันนี้ครับไป นี่ อย่างนี้ให้พี่ๆมองดูข้างบนแล้วก็ใบนี่เห็นไหม รัดออกมาเต็มทั้งสวนนะครับเต็มทุกต้นเต็มทุกกิ่งนะครับแต่ว่าลูกประมาณนี้นะ ก็โอเคนะอยู่ได้นะครับยังอยู่ได้นะครับ นี่ยังไม่มีเห็นร่วงให้เราเห็นนะครับถ้ามีร่วงเดี๋ยวแจ้งให้ทราบนะครับแต่ก็ไม่อยากให้มันร่วงครับนะ ก็ไปดูอีกในหลายต้นครับไป ลูกก็ประมาณนี้มีหลายรุ่นนะครับส่วนนี้นะต้นนี้ก็มี3รุ่นเหมือนกันนะครับมี3รุ่นนะครับ ก็โอเคนะยังอยู่ได้นะนี่ประมาณนี้ครับ ฉีดพ่นดูที่ถ้าสวนไหนไม่มียาลาก็บวกเอ็กตร้าเคลียร์เข้าไปด้วยนะครับบวกเอ็กตร้าเคลียร์เข้าไปด้วยได้นะครับไปเดี๋ยวพาดูต้นที่เป็นหางแย้อยู่ไป ต้นนี้หางแย้ยังไม่ไหม้ครับแล้วก็มีดอกชุดหลังที่ยังไม่บานเนาะแล้วก็มีหัวดอกอยู่ประมาณ 3-4 ลูกนะครับ ผ่านแน่นอนครับใช้ดูที่นะ ก็ส่วนไหนที่ยังไม่เคยลองยังไม่เคยสั่งไปใช้ยังไม่เคยฉีดพ่นก็ลองได้ครับไม่มีปัญหาเนาะก็ให้อาหารเขาโดยตรงอย่างที่ผมพูดไปในหลายคลิปนะ นี่ ส่วนต้นนี้เนี่ยมันจะรัดแค่ด้านบนนะแต่ข้างล่างเนี่ยก็เริ่มไหลมานะครับเห็นไหมด้านบนรัดแบบโอ้โหเป็นศอกอ่ะพี่เนาะยาวเป็นศอกนะ ผมว่าถ้าไม่ใช่ตัว824ช่วยไว้แล้วก็ ไม่ได้เราฉีดพ่นตัวดูเท่ไปเนี่ยโอ้โหน่าจะ มีวิตกครับเพราะว่าปัญหาของทุเรียนเนี่ยมันจะชอบร่วงช่วงนี้กันนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกแหละมันแย่งกินอาหารนะครับใบมันแย่งกินอาหารลูกลูกก็ร่วงเป็นเรื่องปกติครับ ถ้าเราเติมอาหารไม่เพียงพอเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะร่วงทั้งต้นนะบางทีเหลือไว้ให้เราประมาณ5ลูก10ลูกเนาะอันนี้ก็เพียบครับนี่แต่งขาดเรียบร้อยลูกก็กำลังสวยลูกมันอาจจะชะงักนิดหน่อยนะเพราะว่ามีใบอ่อนมานะ ลูกมันอาจจะหยุดชะงักหยุดการเจริญเติบโตไปนิดหน่อยครับแต่ว่าเมื่อใบมันแก่แล้วเนี่ยมันก็ไปเหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมพาเดินดูต้นข้างล่างอีกต้นหนึ่งไป อย่างต้นแบบนี้เนี่ยนะครับผมไม่คิดหรอกว่ามันจะร่วงนะยังไงก็ไม่ร่วงใบดูใบดีมากครับส่วนนี้นะ ใช้ยาผมนะครับใช้ผลิตภัณฑ์ของเราไม่ว่าจะเป็นเอ็กตร้าเคลียร์ไทมองสเบียงดูที่เนี่ย ใบดีแบบนี้ทุกสวนครับที่ใช้กันอยู่นะใบแบบนี้เลยนะขนาดโดนลมโดนไรแดงไปประมาณสัก6รอบฉีดไรแดงไป6รอบแล้วใบยังแบบนี้นะครับใบยังดีแบบนี้แล้วก็ดูลูกข้างในนะเดี๋ยวผมให้ดู ใบรัดมาอย่างนี้นะดูลูกข้างบน โอเคเนาะยังเต็มต้นเหมือนเดิมครับ ยังสวยงามเหมือนเดิมครับนี่แหละเนาะคือถ้าเราให้อาหารเขาเต็มที่นะเขากินได้นะครับดินเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเนาะเพราะว่าถ้าดินกินอาหารได้นะครับ มันก็ส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ใบปรุงอาหารได้ใบใหญ่แบบนี้ปรุงอาหารได้รับแสงได้ดีใบเขียวรับแสงได้ดีเนี่ยมันก็เลี้ยงพวกนี้ได้นะครับแล้วก็เราเติมอาหารที่ถูกต้องให้เขาในแต่ละช่วงในแต่ละวัยเนาะปุ๋ยทางดินมีส่วนสำคัญการแต่งลูกมีส่วนสำคัญมีส่วนสำคัญทุกอย่างนะครับในการที่จะทำให้เขาไม่ร่วงเนาะไม่ใช่ว่าฉีดตัวที่ไปเนี่ยมันจะทำให้ลูกเขาไม่ร่วงเราก็ต้องดูใบที่สวนเราด้วยดูดินที่สวนเราด้วยว่าดินเราค่าดินดีไหมเราได้ปรับสภาพดินด้วยเจ้าตัวเอ็กตร้าเคลียร์ไหมนะครับมันได้หลายปัจจัยครับที่ทำให้ลูกทุเรียนไม่ร่วงเนาะมันก็ต้องเกื้อหนุนช่วยเหลือกันส่งเสริมกันเนาะมันเลยทำให้ลูกไม่ร่วงนะนี่ถ่ายให้พี่ๆดูประมาณนี้นะแล้วก็ให้ตากล้องแพนไปดูใบมันจะเป็นแบบนี้นะมันจะเป็นแบบนี้ทุกต้นนะครับอันนี้เนี่ย ไม่ได้ร่วงนะนี่แต่งออกแต่งออกนะเดี๋ยวอีกต้นหนึ่งขออีกต้นหนึ่งนะครับตอนนี้ตากล้องผมเริ่มร้อนแล้วร้อนมากกว่านี้นะครับ ประมาณนี้ครับ อยู่ได้แน่นอนครับฉีดพ่นดูที่ครับแล้วก็ ช่วยให้เขาโตดีนะครับ ส่งเสริมการเจริญเติบโตของลูกแบ่งเซลล์เพิ่มน้ำหนักเพิ่มแป้งให้เขาครับ ช่วงนี้อาจจะหยุดชะงักนิดหน่อยลูกอาจจะบิดบิดนิดหน่อยแต่ว่า ก็มันเป็นเพราะใบอ่อนครับ มันแย่งกินอาหารกันเยอะเนาะยังไงเนาะฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่อยากลองดูเท่ก็พูดคุยสอบถามกันได้ครับจันทบุรีระยองตราดเนี่ยเราจัดส่งให้ถึงสวนหรือว่าถ้าทางภาคใต้ชุมพรระนองพวกประจวบนะครับ นครศรีสุราษฎร์เนี่ยเรามีบริการจัดส่งเคอรี่ให้เนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ